ความเชื่อโชคลางของคนโบราณ ความเชื่อเหล่านี้จะถูกส่งต่อถ่ายทอดกันมานานแต่โบราณ ความเชื่อหลายๆเรื่องทุกคนก็สามารถพิสูจน์ได้ และเป็นความจริงด้วยเหตุผลที่ง่ายต่อการเข้าใจ ความเชื่อหลายอย่างยากจะเข้าใจ จะทราบก็ต่อเมื่อได้หูทิพย์ตาทิพย์มีญาณหยั่งรู้แล้วเท่านั้น ความเชื่อที่หนึ่ง ห้ามใส่ชุดสีดำเยี่ยมคนป่วย เพราะสีดำเป็นสีที่คนโบราณถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์โศก การใส่ชุดสีดำไปเยี่ยมผู้ป่วยนั้น เป็นการแช่งให้ผู้ป่วยตายเร็วขึ้น ความเชื่อที่สอง จิ้งจกร้องทัก ห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด โดยถ้าเสียงนั้นอยู่ด้านหลังหรือตรงศีรษะ ให้เลื่อนการเดินทาง แต่ถ้าหากเสียงนั้นอยู่ทางด้านหน้าหรือทางด้านซ้ายให้เดินทางได้ จะทำให้เกิดการเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นและสะดวกสบาย ความเชื่อที่สาม ตุ๊กแกร้องตอนกลางวัน เชื่อว่าจะมีเหตุร้าย เพราะปกติแล้วตุ๊กแกที่อาศัยอยู่ในบ้านมักจะร้องตอนกลางคืน ถ้าร้องตอนกลางวัน ถือว่าเป็นลางบอกเหตุร้าย เนื่องจากคนโบราณเชื่อว่า ตุ๊กแกคือวิญญาณของปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้วมาอาศัยอยู่ คอยคุ้มครองลูกหลานจากภัยอันตราย ความเชื่อที่สี่ นกแสกเกาะหลังคาบ้าน จะเกิดลางร้าย เพราะนกแสกเป็นนกที่ถือว่าให้ความอัปมงคล เนื่องจากโดยธรรมชาติแล้ว นกแสกมักจะไม่มาปะปนอยู่ตามที่อยู่อาศัยของคน ความเชื่อที่ห้า ถ้านกถ่ายรดบนศีรษะ เชื่อว่าจะโชคร้าย หากกำลังเดินทาง แล้วถูกนกถ่ายรดที่ศีรษะซะก่อน ให้หยุดเดินทางทันทีและเลื่อนกำหนดการออกไปเป็นวันรุ่งขึ้น หก ถ้ากลางคืนได้ยินเสียงร้องทัก ห้ามขานรับ เพราะเชื่อว่าเป็นเสียงของดวงวิญญาณ อาจจะมาหลอกหลอน หรือเป็นการเชิญวิญญาณเข้าบ้าน เจ็ด คนที่มีไฝที่ริมฝีปากล่าง ให้ระวังปากนำเคราะห์ เพราะพูดไม่คิด และมักเป็นคนใจร้อน อารมณ์รุนแรงขาดเหตุผลในการยับยั้งชั่งใจ ความเชื่อที่แปด เด็กทารกคนใดที่เกิดมาแล้วมีปาน คนโบราณเชื่อว่าได้เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง ถ้าหากถูกป้ายด้วยของตำหนิเอาไว้ หากเป็นปานแดงหมายถึงถูกป้ายด้วยปูนแดง และหากเป็นปานดำหมายถึงถูกป้ายด้วยถ่าน ความเชื่อที่เก้า ห้ามปลูกต้นไม้ชนิดที่อยู่ตามวัด เช่น ต้นโพธิ์ ต้นไทร ต้นตะเคียนทอง เพราะเชื่อกันว่าต้นไม้ที่ขึ้นตามวัด หรือนำไปปลูกที่วัด เป็นของสูงและสมควรอยู่ในวัด หากนำมาปลูกใกล้บ้านจะทำให้บ้านตกอับ ความเชื่อที่สิบ ห้ามตัดผมวันพุธ เพราะเชื่อกันว่าการตัดผมวันพุธจะทำให้เกิดอัปมงคลกับชีวิต เพราะอย่างนี้ร้านตัดผมหลายร้านมักจะนิยมหยุดทำการในวันพุธ ความเชื่อที่สิบเอ็ด ห้ามเผาศพวันศุกร์ เพราะคนโบราณถือว่าการเผาศพในวันศุกร์จะทำให้ทุกข์กับคนเป็นญาติ เนื่องจากวันศุกร์เป็นวันแห่งโชคลาภเหมาะกับงานมงคลมากกว่า ความเชื่อที่สิบสอง ในขณะที่กำลังสางผม หากหวีเกิดหักคาผม จะเกิดเรื่องไม่ดีตามมา ให้นำหวีนั้นทิ้งไปเลย ไม่ให้เก็บไว้หรือนำไปใช้หรือนำมาซ่อมแซมใหม่ ความเชื่อที่สิบสาม ตอนกลางคืน ถ้าได้กลิ่นธูปลอยมา คนโบราณเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของญาติสนิทภายในครอบครัวมาหา ความเชื่อที่สิบสี่ ผึ้งทำรังในบ้าน เชื่อว่าจะมีโชค อย่าไปไล่หรือทำลายเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้เกิดความหายนะ เพราะผึ้งเป็นแมลงนำโชคที่ขยันการทำงาน